สวัสดีครับพี่ๆนานาอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มา ตามดูไอ้เจ้าหลิวตันครับ นี่ครับขันอยู่เนี่ยนี่ มาดูไอ้หลิวตันครับ ผมนับได้ สิบเอ็ดสิบสองคำเลยครับ เนี่ยขันอยู่ต้นใหญ่นี่ครับแต่ไม่รู้ว่าแก้วมันจะไปทางไหนเนาะ เป็นนกชาๆครับ แต่ผมก็ใส่ไอ้เจ้าไอ้เจ็ดไฟไปนู่นครับปากนู่นครับ เสียงเรียกแล้วก็คู่เรียกคู่เหมือนจะเป็นนกตัวเมียเข่ามาใกล้ครับ แต่ผมไม่เท่าไรครับไม่สนใจเท่าไรครับ ที่ผมสนใจคือไอ้หลิวตันตัวนี้ครับ ผมอยากรู้ว่าเกี่ยวมันไปทางไหนครับ ตอนนั้นผมไม่ได้ยินมันอยู่ตรงหลำตรงต่ำนี่ครับ ผมเคยตามไปใส่มันหนีหนีขึ้นมานี่ครับ ที่มาเจอที่แรกเนาะ นี่มามาที่ที่สองนี่มันบินอยู่นี่ อยู่ต้นนี้ แต่ยังไม่บินออกไปทางไหนครับอยากรู้มันจะเป็นนักไปทางเกี่ยวไหนครับ เงียบ เจ็ดไฟก็เงียบครับ เจ็ดไฟคูแล้วก็เรียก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 เดี๋ยวคูครับ เรียกคูคูครับ แต่ผมจะเดินมาส่วนมากผมจะตามมาดูไอ้นี่ครับ ตามมาดูไอ้หลิวตันเนาะ นี่มันคันนะชาครับ โอ้เนี่ยเจ็ดไฟผมใส่ไปนู่นครับนู่น เห็นแต่ยอดครับนู่น ต้นประดู่ใหญ่ครับ <coughs> ที่แรกว่าจะใส่ต้นสะเดาใหญ่ไม่ได้ใส่ครับมันหากิ่งวางไม่ได้ไม่เหมาะครับ เงียบไปแล้วครับ เขาน่าจะออกครับ นี่ครับหลิว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ตันเนี้ยเลยครับถ้าสิบคำเนี่ยครับไม่มีกุ๊กเลยครับ เป็นนกชาชานกเสียงกลางครับ เสียงหน่อยไปกลางครับ เสียงเจ็ดไฟยังเรียกอยู่เมื่อกี้ครับสองสามคำครับเจ็ดไฟ นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงครับห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงครึ่ง ห้าโมงสามสิบครับ มาฟังครับเดี๋ยวว่าจะนักไปนักเกี่ยวไปทางไหนครับนั่นนะ อยากดูว่า นกมันจะกลับไปนอนฝั่งทางไหนครับผมอยากรู้ว่ามันจะกลับไปนอนฝั่งไหน เดี๋ยวคอยไปดูในเจ็ดไฟทีเดียวครับ ออกเคาะสนิมครับรอบที่ครั้งที่สองครับ วันนี้ขันขันเยอะกว่าวันนั้นครับ ก็มาประมาณตั้งแต่สี่โมงกว่าเนาะสี่โมงกว่าผมก็ใส่ผมก็เดินฟังนกไปเรื่อยครับ แต่มีนกเขาทีตอนนี้ เหมือนจะเป็นนกตัวเมียเขาไปครับ เสียงทำอยู่ตัวเดียวครับ คูคูที่เรียกเขาคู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 เรียกคูเรียกคูเรียกครับที่นี่เราก็เรียก เรียกเร่งๆครับไม่ติดนะครับ เจ็ดไฟถ้าเรียกเร่งไม่มีติดครับ ถ้าเรียกห่างๆแล้วก็คูนี่โอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือน เหมือนไอ้คากครับไอ้คากนี่ถ้าคูซ้อนๆเนี่ยไม่ได้ยินเสียงนกป่านี่ คูสามคำสี่คำตัวเดียวนี่คูจบแล้วขึ้นแล้วจบแล้วก็ขึ้นนี่ใช่เลยครับ ไม่ขี้ปดครับนก เนี่ยผมอยากรู้ไอ้เนี่ย ว่าจะไปนอนทางไหนครับ รอดูครับรอค่ำๆครับเราจะรอกลับค่ำๆรอดูว่ามันจะนักไปทางไหนจะได้มาเราจะได้มาใส่ถูกเนาะ เพราะฉะนั้นจะได้ใส่ถูกว่ามันจะหวงไปทางไหนมาก อาจจะหวงไปทางนู่นหรือ หรือหวงมานี่ครับ ไงซิปคำการันตีครับนี่ผมยังไม่ได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กทีเลยครับ ใช้ไฟเรียกครับ เร่งครับ เสียงเจ็ดไฟยังเร่งอยู่ครับนั่นนะ ว่าก็ยังไม่มีตัวแล้วเขาติดครับ ยังไงก็น่าจะออกครับ ยังมีเรียกมีหนุนครับ เรียกเร่งนี้เลยครับไอ้ไฟ แสดงว่ายังไม่เข้าครับยังไม่ติดครับยังอยู่ ห่างๆครับ เนี่ย จะได้ยินไหมเนาะในกล่องครับ ตีแต่ไรครับนะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเห็นไหม ในกล้องเห็นไหม นะครับนี่ครับนี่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  ไปนู่นแล้วครับ วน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 กลับคืนครับ วนวนครับไม่รู้จะขึ้นต้นคืนไหม ขึ้นต้นคืนครับ อึบเขามาจับกลางต้นครับ หลิวตันน่ะตันเนี่ยเลยครับตัวนี้ผมต้อง ถ้าได้นี่ต้องแยกกรงเลยครับต้องหากรงมาใส่ครับต้องไปหากรงตะกั่งมานะครับ ถ้าได้ตัวนี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะซบหน้ามันล้านอะไรครับ ต้องเอานกต่อทุกๆตัวมาไล่ดูครับ มันเน้นขันโยนครับ เน้นขันโยนเยอะครับนกตัวนี้ เน้นขันโยนอย่างมากเลยครับ ตีตะไลแล้วรอเขาแล้วเขามาแล้วก็ไม่เรียกครับเป็นขันโยนแทนครับ เดี๋ยวได้มาตามกันครับ ตอนนี้ ใช้เจ็ตไฟเงียบครับ เจ็ตไฟลิงมันชุดๆครับ แต่แก้วผมว่านี่นะครับจะมันตีตะไลไปนู่นแล้วมันก็กลับมาคืนครับเดี๋ยวจะต้องอะไรมาลัดดูครับว่ามันจะนิ่นทั้งไหนต้องมาแต่เช้าแต่ช่วงนี้ยังคางานอยู่ครับ มาได้แต่ตอนค่ำๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ฝนลืมเลยครับวันนี้มันไม่เป็น อากาศไม่เป็นใจครับ ก็เจ็ตไฟก็เล่นดีกว่าวันนั้นเยอะครับเล่นเล่นเล่นหลายกว่าวันนั้นเนาะ เงียบได้มาตามกันครับนั่นน่ะเราไปฟังไอ้เจ็ตไฟดูครับ จะเป็นยังไงลิงลิง ผมมาตามเทครับต้องมาได้มาแต่เช้าครับเขามาดูแต่เช้าเนาะ นี่ครับ มาอยู่ตรงรถยิงแต่ชัดครับต้องอยู่ตรงมอไซค์ครับ ใต้ลมพอดีครับ จะได้ยินไหมครับในกล่อง นี่ครับ ครับนั่นน่ะบินไปนี่ตัวนึงครับ บินลงไปนี่ตัวนึงบินมาจากทางนู้นครับ บินมาจากทาง ทางฝั่งทางนี้ครับฝากทาง ซ้ายมือหลิวเนาะ มาเนี่ยครับลงไปลงไปนู่นพอมันเห็นผมมันหักลงไปนู่นครับ เจ็ตไฟเงียบ แดงไม่มีตัวลบ คอยไปรุ่นในเจ็ดไฟเดียวกันครับ ไปครับจะพาไปรุ่นในเจ็ดไฟเดียวกันครับ เงียบไปแล้วครับ เจ็ดไฟ เจ็ดไฟตัวตึง เกาะสีนิ้มครับปีนี้ ปีแล้วก็ตั้งแต่โดนเหยี่ยวตบคลิปนั่นเนาะ ที่คนตูดล่วงก็ออกแต่อีกสองตัวครับลูกชายไปก็ผมนั่นได้ตัวนึง แล้วก็ผมก็ไปได้เสียงหน่อยอีกตัวนึงครับ ไอ้ดิวตันยังอยู่ฟากนี่อยู่ครับ เดี๋ยวได้เจอกันครับ แต่ว่านี่มาดูไฟกันครับ รุ่นไฟครับ เป็นไงดอกหนาเขานี่ เงียบครับ ยังขันโยนครับ ห้าโมงเกือบหกโมงครับ เกือบมืดนะครับ ลอยดูลูกพี่ใหญ่เขาด้วยนี่ นกก็ไม่ใช่น้อยๆขวบครับไอ้เจ็ดไฟเนี่ยนกประมาณ ห้าหกขวบแล้วครับแต่ก็ดิ้นครับดิ้น ดิ้นก็เล่นได้ครับ เห็นมีนกมีอะไรบินออกครับ เงียบครับ เดี๋ยวผมใส่ ซูมให้ดูครับ ซูมไม่ติดอีก นี่ครับผมใส่ไปนี่นี่นี่ นี่ครับ เห็นพเนียดไหมครับเหลี่ยมๆนะครับเนี่ยชบากนี่นะครับ มีหิน มีอะไรครับ แต่นกมันยังเล่งอยู่ครับไอ้ไฟยังเล่งอยู่ไม่ ไม่น่าเป็นตาซีออนครับถ้ายังเล่งอยู่เนาะ ถ้าไฟเล่งไอ้คากพวกไอ้คากพวกไอ้ไฟถ้าเล่งนี่ ไม่เป็นตาซีออนครับไม่น่าติดครับ <laughs> ไม่มีนกอะไรบินออกเลยครับ สงสัยไม่มีตัว เป็นนกมาเลี้ยงเลี้ยงครับน่าจะมาเลี้ยงพวกต้นโมนี่ครับ ไม่มีนกลานครับก็นี่วันนี้ มันอากาศมันไม่ได้ครับอากาศมันปิดเนาะ อากาศมันปิดมากครับ ผ้าคลุมผมเอาไว้ไหนเนาะ นี่ครับต้นนี้ผมใส่เนาะ จะเป็นสไตล์นี่เลยครับผมใส่ชอบใส่นกอย่างนี้ครับตอนเย็นๆใส่นกต้นที่มันโล่งๆให้นกป่ามันเห็นนกต่อง่ายๆครับ สาวกระดำปีครับ รอดูคอนพะเนียดนะครับ แอบมองนะครับเผื่อ ฟุกเนาะ อ๋อ ไปครับลงไปดูกันครับนี่ อย่างสูงเลยครับ มองดูคือต้นไม้หน่อยๆแต่เขาไปใต้เดี๋ยวเว้ย สูงเปียบ เจ็ดไฟเจ็ดไฟ ไอ้ลูกไฟ นี่ครับพอจะลงมาตายทั้งตาว ทั้งต่ำโอ้ไม่ใช่ต่ำๆต้นใหญ่ครับ สูงครับ เอาดูต้น อย่างสูงครับพอแต่มาทางใต้เนาะ ผมจะพามาดู คอนผมฝั่งทางนี้ครับนั่นน่ะ ไม่ติดนะครับถ้าติดต้องมีดินครับ มีนกอะไรมาแค่มาฉาบไปเฉยครับ เดี๋ยวมันจะใส่นกสไตล์นี้ครับ นี่ครับ ใส่นกสไตล์นี่โล่งๆเนาะ โล่งๆดีครับเดี๋ยวลงมาให้ดูครับ เอาลงไอ้เจ็ดไฟลงมาให้ดูเนาะ แบตก็จิเมิดครับนั่นน่ะ แบตโทรศัพท์ก็จิเมิด ตั้งกล้องไม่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 นี่ครับ เดี๋ยวลงมาให้ดูครับเจ็ดไฟติดเพียว เจ็ดไฟเจ็ดไฟ น้องก็ยังแห้วอยู่ ไม่ อ้าวมันก็ขึ้นอะไรแล้ว ขึ้นเฉย เนี่ยจะลดยังก็ไม่ได้เนาะ ใส่แบบไม่รุ่นแล้วเนาะหนาเอ้ย แต่ผ้าคลุมอยู่ไหนวะไฟ ว่ากลับรถอันนี้ไฟผ้าคลุม โอ้นี่ เจ็ดไฟเจ็ดไฟ มีอะไรในกอไผ่ครับ อาจจะเป็นนกมาฉาบครับ นะ อาจจะเป็นนกป่าบินมาฉาบไปเฉยครับไม่เขาไม่เขาตีเนาะ นี่ครับ ดูการพางพะเนียดของผมแบบนี้ครับ พางว่าสไตล์นี่ครับ ใบ ใบสะเดาเนาะ ครับพะเนียดนี่ก็เป็นพะเนียดของ ป๋าเมนมิซูครับเนี่ยครับ ที่เป็นคอนคอนน้อยแหน่ครับ ฝั่งนี้เป็นคอนแจงครับว่าจะเปลี่ยนเป็นน้อยแหน่ทั้งคู่ครับเลยโอ้ขี้เกียจเปลี่ยนครับ พะเนียดเบาครับประมาณเจ็ดขีดครับอย่างหนัก แค่พะเนียดนี่ประมาณเจ็ดขีดครับเบาเบามากครับหกเจ็ดขีดครับ นี่ลายตัวเจ็ดไฟครับนั่นนะ ดูครับ ลายตัวครับ เจ็ดไฟหันอีกข้างนึงดูลูก ไฟหันอีกข้างนึง เร็วหันข้างนึงเร็วไฟเร็ว เร็ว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 หันอีกข้างนึงลูกเร็วหันอีกข้างนึงเร็วให้กล้องดูเร็ว เออนี่ครับ ยินครับ เดินครับ นี่ครับอีกข้างนึงของเขาครับนี่ เนี่ย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเอาไอ้เจ็ดไฟออกมาไล่เคาะสนิมครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้คนทำคลิปด้วยครับวันนี้ก็เจ็ดไฟก็ถือว่าโอเคครับถือว่าเริ่มเริ่มคืนฟอร์มแล้วครับ วันนี้ก็ฝากกันหน้าไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ